สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าว แชร์เรื่องจริง เรื่องดวงชะตาราศี ฝากติดตาม Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับฟังข่าวสารก่อนใครครับ ราศีมีน ดาวศุกร์ย้ายวันที่ 2 ถึง 27 กรกฎาคม 2568 ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านครับ ดาวศุกร์ย้ายรอบนี้ ท่านจะเนื้อหอม มีเสน่ห์ มีออร่า พลังงานบางอย่างในตัวท่านจะดึงดูดผู้คนเข้ามาหา คนจะรักและเมตตาท่าน มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู มีเรื่องดีใจ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เอาล่ะครับ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง มารับฟังกันเลยครับ ดาวศุกร์ย้ายวันที่ 2 ถึง 27 กรกฎาคม 2568 หลังจากวันที่ 2 กรกฎาคมเป็นต้นไป ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนมากขึ้น ต่อให้ท่านอยู่บ้านก็จะมีคนมาหาหรือติดต่อท่านบ่อยกว่าปกติ ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัว ท่านจะมีการเดินทางบ่อย ไม่ค่อยอยู่ติดที่ และการเดินทางจะไกลขึ้น ได้สัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆ บางท่านถึงขั้นที่ว่า การงานมีการเปลี่ยนแปลง สถานที่การทำงานเปลี่ยนไป ได้งานใหม่ ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ หรือทีมงานใหม่ๆ เพื่อนร่วมงานเก่าจะหายหน้าหายตาไป ได้รู้จักกับคนใหม่ ได้เพื่อนบ้านใหม่ จะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเข้ามาเพิ่ม ทั้งเรื่องงานและเรื่องราวภายในบ้านจะยุ่งขึ้น ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆ ข้อดีไม่ว่าท่านกำลังจะทำงานอะไรก็ตาม งานที่ท่านกำลังทำอยู่นั้น จะทำให้ท่านมีชื่อเสียง คนจะชื่นชมท่าน และพูดถึงท่านในมุมดีๆเพิ่มขึ้น ท่านจะมีคนเข้ามาให้โอกาสกลายเป็นคนที่มีเครดิต ทำอะไรก็มีคนอำนวยความสะดวก บางท่านจะได้รับผลประโยชน์จากความเสียหายของคนอื่น คนนำปัญหามาให้ท่านแก้ และนี่คือที่มาของคำชื่นชมและรายรับที่จะเข้ามาเพิ่ม ท่านใดที่เป็นนายหน้าขายประกัน ลูกค้าของท่านจะเพิ่มขึ้นนะครับ หากเป็นทนายรับให้คำปรึกษา งานที่เป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยได้ งานดีขึ้น เกิดข่าวดี รับรื้อถอนทำลาย ต่อเติม รีโนเวท งานจะเข้ามามากกว่าปกตินะครับ คนจะเข้ามาจ้างงานเพิ่มขึ้น เพราะจะมีการบอกกันปากต่อปาก งานยุ่งขึ้นแน่นอนครับ เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม และมีคู่แข่ง ท่านจะโดดเด่นกว่าคนที่ทำงานอย่างเดียวกันกับท่าน บางท่านจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ดาวย้ายมาส่งเสริมท่าน และจะหนุนนำสิ่งดีๆมาให้ท่าน ท่านจะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา ขยันซุกซน ไม่ชอบอยู่นิ่ง เจ้าโปรเจกต์ ไอเดียเต็มหัวไปหมด เกิดความสุขทางใจ ทั้งๆที่งานหนักและเหนื่อย แต่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่มีบุตรหลาน หรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน ช่วงนี้เขาจะทำให้ท่านมีความสุข มีเรื่องใจฟูเกี่ยวกับบุตรหลาน ได้พาบุตรหลานคนในครอบครัว หรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน เดินทางท่องเที่ยว ได้ไปยังสถานที่แปลกใหม่สวยงาม ไปแล้วได้พลังบวก ได้ไอเดียในการทำงานเพิ่ม พบช่องทางการหาเงิน ซึ่งเกิดจากการเดินทาง การออกงานสังคม การได้ไปเที่ยว ท่านจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเพิ่มมากขึ้น เห็นอะไรก็จะสนใจเป็นพิเศษ จากที่ไม่เคยสนใจ ท่านก็จะสนใจเป็นพิเศษ ท่านใดที่กำลังยื่นเอกสารสำคัญ ทั้งเอกสารเรื่องงานและเอกสารส่วนตัว ท่านจะสำเร็จ กำลังรอคอยสิ่งใดจะสมหวัง การพูดคุยผลประโยชน์ ถึงแม้จะยาก ถ้ามีปัญหาอย่าหยุดนะครับ ให้ท่านใช้ความพยายามแก้ไขทีละจุด ท่านจะสำเร็จ อย่าใจร้อนสำหรับการแก้ไขปัญหา เหมาะแก่การหาความรู้เพิ่มเติม หรือเข้าคอร์สหลักสูตรระยะสั้นๆ เพราะสิ่งนี้จะส่งผลดีต่อท่านในวันข้างหน้า ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านและครอบครัว หากท่านตั้งใจที่จะแก้ไข ท่านจะแก้ไขได้ อยากคุยกับคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ให้ท่านคุยเลยนะครับ เพราะการพูดคุยจะส่งผลดี คนฟังจะยอมรับทำตามในสิ่งที่ท่านพูด ค่อนข้างดีหลายเรื่องนะครับ ในสิ่งที่บอกมา หากมีข้อไหนที่ตรงกับท่าน ลองนำไปพิจารณาและปรับใช้ดูนะครับ เพราะล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อตัวท่าน ช่วงนี้มีเสน่ห์ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ ออกพบปะผู้คน ออกงานสังคม พูดเยอะๆ แต่จะต้องพูดในสิ่งที่ส่งผลดี อย่าเก็บตัวนะครับ ดาวมาส่งเสริมท่าน ท่านจะต้องกระตือรือร้น อย่าขี้เกียจ อย่ารอแต่ให้คนช่วยเหลือหรือเข้ามาหา ท่านจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหางาน หรือหาโอกาส ถ้ามีคนเข้ามาขอร้องให้ท่านช่วยเหลือ อย่าเพิ่งปฏิเสธนะครับ อะไรที่ท่านช่วยได้ให้ช่วย เพราะการที่ท่านช่วยเหลือเขาในช่วงนี้ เขาจะนำสิ่งดีๆบางอย่างมาให้กับตัวท่านในเวลาต่อมา แนะนำนะครับ ให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง เดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆ วางภาระลงชั่วคราว เดินห้าง ดูหนัง ฟังเพลง ทำเพื่อตัวเองสักแป๊บ แล้วท่านจะมีพลังบวกกลับมา ที่ต้องพูดลักษณะนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้ท่านใช้ความคิดเยอะ ต้องรับผิดชอบเรื่องราวด้านการเงินเยอะขึ้น แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ คนโสดมีเสน่ห์ ถ้าแอบชอบเปิดตัวได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชาวลัคนาชาวราศีมีน พอได้ฟังแล้วรู้สึกใจฟูขึ้นมาไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่าน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีสติในการใช้ชีวิต สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ